คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ครับเช้าวันพฤหัสบดี การพบกันระหว่าง สอง ทีมใหญ่ในตำนานสะพานทอง Golden State Warriors ครับวันนี้เปิดบ้านเชสเซ็นเตอร์ต้อนรับการเยือนของ แอล เอ Lakers โดยเจ้าบ้านโค้ชยังคงเป็นสตีฟเคอร์ครับแม้ผลงานช่วงนี้จะไม่ดีก็ตามครับ จะได้ดวลกับ เจ เจ ริดดิกครับโค้ชของ แอล เอ Lakers ครับซึ่งเป็นโค้ชหนุ่มที่กำลังมาแรงครับ ไปดูผลงานเกมล่าสุดของสะพานทอง Golden State Warriors พ่ายคาบ้านให้กับ Indiana Pacers ครับก็ค่อนข้างหมดรูปพอสมควรครับ หนึ่งร้อยห้า ต่อ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็นทางด้านจูนาธานคูมินกา กดไป ยี่สิบหก แต้ม แปด รีบาวด์ สี่ แอสซิสต์ในฐานะตัวสำรองครับ ส่วนแอนดรูว์วิกกินส์ครับมี สิบหก แต้ม สี่ รีบาวด์ สาม แอสซิสต์ ที เจ ดี เทรนส์แจ็กสันเดวิส สิบสาม แต้ม แปด รีบาวด์ครับ เคอรี่มีแค่ สิบ แต้มกับ ห้า รีบาวด์เท่านั้น และนี่ก็เป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้สะพานทองแพ้คาบ้านในเกมนี้ ส่วนทางด้าน แอล เอ Lakers ครับเกมล่าสุดก็ไม่ดีเช่นกันครับ เปิดบ้านครับ คริปโต ดอท คอม Arena พ่ายกับทีมรองบอลอย่าง Detroit Pistons หนึ่งร้อยสิบสี่ ต่อ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แบบคาบ้าน ผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็นคิงเจมส์ครับเลบรอนเจมส์ทำทริปเปิลดับเบิล ยี่สิบแปด แต้ม สิบเอ็ด รีบาวด์ สิบเอ็ด แอสซิสต์แต่นั่นก็ไม่เพียงพอครับ เนื่องจาก เอ ดี ครับแอนโทนีเดวิสมีแค่ สิบเก้า แต้มกับ สิบ รีบาวด์ หก แอสซิสต์เท่านั้น และเพื่อนร่วมทีมคนอื่นครับ คนสำคัญอย่างออสตินรีฟก็มีแค่ สิบสอง คะแนนกับ เจ็ด รีบาวด์สุดท้ายเลเกอร์แพ้แบบพลิกล็อกช็อกโลก โดยผู้เล่นตัวจริงในวันนี้ครับ ที่สนามเชสเซ็นเตอร์พอยต์การ์ดแน่นอนเป็นทางด้านพี่แกงสตีเฟนเคอรีดวลกับดาวรุ่งของ แอล เอ Lakers อย่างออสตินรีฟส่วนตัวก็มองว่าสตีเฟนเคอรีก็ยังเหนือชั้นกว่า ชูตการ์ดมือยิง สาม คะแนนครับ ถูกเทรดมาจากทางด้านบรุกลินเนสครับ เจ้าดุกอุยเดนิสโชโรเดอร์ดวลกับแม็กคริสตี้ครับ แม้เดนิสโชโรเดอร์จะยังเล่นไม่ค่อยออกหลังจากที่ย้ายทีมมาครับ แต่ชื่อชั้นก็ยังถือว่าดีกว่าดาวรุ่ง Small forward Andrew Wiggins จะได้ดวลกับรุยชาชิมุระตำแหน่งนี้ก็ถือว่าสูสีมีดีคนละอย่างครับ แต่ส่วนตัวชอบวิกกินมากกว่า ส่วน Power forward ครับ ฝั่งเจ้าบ้านยังคงเป็นพี่บัวเขียวเดรมอนกรีนครับ จะได้ดวลเดือดกับคิงเจมส์คิงตลอดกาลเลบรอนเจมส์ส่วนตัวก็ยังมองว่าเลบรอนเจมส์เก่งกว่าค่อนข้างมากครับ และเซนเตอร์คุมในวันนี้ครับ ทางด้านวอริเออร์ยังคงใช้เทรนส์แจ็กสันเดวิสเซนเตอร์ดาวรุ่งมาลงมาดวลกับทางด้านแอนโทนีเดวิสครับ ก็ เอ ดี ก็ถือว่าเหนือกว่าค่อนข้างชัดเจนครับ แต่ก็ประมาทความสดของ ที เจ ดี ไม่ได้ ผู้เล่นบาดเจ็บฝั่งเจ้าบ้านแกรี่เพตันทูครับก็ต้องเช็ควันต่อวันครับแต่ข่าววงในบอกว่าน่าจะลงสนามได้ในฐานะตัวสำรองครับ ส่วน แอล เอ Lakers ครับก็ยังเป็น สอง คนเดิมครับจาริดวันเดบิวแล้วก็คริสเตียนวูดครับจะไม่ลงสนามในเกมนี้อย่างแน่นอนครับ ไปดูโฉมหน้าผู้เล่นทั้ง สอง ทีมกันอีกครั้งครับที่น่าจะลงมาดวลกันในควอเตอร์แรกจากการคาดการณ์ของเว็บไซต์ต่างประเทศ โดยเจ้าบ้านสะพานทองประกอบไปด้วยสเตฟเฟนเคอร์รีเดนิสชโรเดอร์แอนดรูว์วิกกินส์เดมอนกรีนเทรนส์แจ็กสันเดวิส ส่วนทีมเยือน แอล เอ Lakers ประกอบไปด้วยออสตินรีฟแม็กคริสตี้รุยชาชิมุระเลบอนเจมส์และโทนี่เดวิสโดย Golden State Warriors ครับผลงานในซีซั่นนี้ตอนนี้รั้งอันดับ แปด ในสายตะวันตกชนะ สิบห้า แพ้ สิบสาม ส่วน แอล เอ Lakers ครับอันดับดีกว่าเล็กน้อย อยู่ในอันดับ เจ็ด ในสายตะวันตก ชนะ สิบหก แพ้ไป สิบสาม เกมครับ Key matchup ในวันนี้ครับแน่นอนครับแฟนบาสทั่วโลกจะได้ดูการดวลกันระหว่างสตีเฟนเคอร์รีดวลกับคิงเจมส์ครับเลบอนเจมส์คิงตลอดกาล ซึ่งสตีเฟนเคอร์รีในซีซั่นนี้ครับอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดแปด แต้มต่อเกมครับเปอร์เซ็นต์ field goal สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ถือว่าไม่ได้สูงสำหรับตัวเขาครับ ส่วนเลบอนเจมส์ในวัย สามสิบเก้า ย่าง สี่สิบ ครับ ยี่สิบสามจุดสอง แต้มต่อเกมเปอร์เซ็นต์ field goal สี่สิบเก้า ครับก็ยังถือว่ายังเฉิดฉายอยู่พอสมควรครับและทัศนะของจารย์เจในคู่นี้ครับสะพานทองเองครับในซีซั่นนี้ฟอร์มในบ้านไม่ได้โหดเหมือนซีซั่นที่แล้วครับส่วน แอล เอ Lakers เองครับผลงานก็ค่อนข้างจะลุ่มๆดอนๆครับทุกสำนักต่างมองว่าสะพานทองเป็นต่ออยู่ประมาณ สี่ถึงห้า แต้มครับเนื่องจากเสียงเชียร์นั่นเองครับแต่ในเกมแห่งศึกแห่งศักดิ์ศรีแบบนี้ครับน่าจะมีความสูสีครับยืนฝั่งมวยรองน่าจะปลอดภัยกว่าเลเกอร์ถ้าแพ้คงแพ้ไม่เกินสี่ดีไม่ดีมีชนะ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ